<laughs>
ทำไรอ่ะ
เจาะยางครับ
ทำไรอ่ะกินเยี่ยวข้าเปล่า
เฮ้ย
เคยกินเยี่ยวไหม
ไปไกลๆเลยนะ
พาไปข้างบนอ่ะไปเที่ยว
ผมนับถือศาสนาโดเรมอน
ลง ลง
ทักเป็ดสัตว์ทักกูเหรอ ทักกูเหรอทักก
อ้าว
ู
อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับผมเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับผมไม่ควรทำตามเพราะอาจจะโดนเตะออกจากประเทศได้ แต่สิ่งที่ทุกท่านจะได้เห็นต่อจากนี้ เป็นสิ่งที่ทุกคนขอมาเพราะฉะนั้นผมจะจัดให้อย่างสาสม ภารกิจเรามีอะไรบ้างนะ ชนคน RPG ยิงคนเตะคนออกประเทศโอเคมาดิ เราจะใช้ GTB ด้วยกันชนคนโอ้โหกุญแจเฮียอะไรนักเนี่ย เดี๋ยวกูชนปุ๊บพวกมึงก็ไปบอกไม่ต้องพูดกูชนปุ๊บเดี๋ยวพวกมึงก็ไปบอกนรกจริงๆเจอกู เอ๊ะซับๆไปก่อน นี่ไงอัศราอันนี้สลา
ไม่หายไปไหนแล้ว
ซับๆก่อนซับๆเหี้ยกูโดนอุ้มแน่เลยสัตว์กูแต่งตัวเป็นพระบิดาด้วยบาปปะเนี่ยไอสัตว์บาปปะเนี่ยไม่บาปหรอกมั้ง
ทำไรอ่ะ
เจาะยางครับ
ทำไรอ่ะกินเยี่ยวข้าเปล่า
เฮ้ย
เคยกินเยี่ยวไหม
ไปไกลๆเลยนะ
มานับถือศาสนาเดียวกับข้าเปล่าเดี๋ยวข้าพาไปข้างบนอ่ะไปเที่ยว
ผมนับถือศาสนาโดเรมอน
โดเรมอนเหรอ
ใช่
เฮ้ยได้แล้วอ่ะ เยี่ยแรงชิบหาย แต่ว่าผมเดินกลางเลยสู้เลเวล
ลง ลง
ทักเป็ดสัตว์ทักกูเหรอ ทักกูเหรอทักกู
อ้าว
ทักก
อ้าว
ู
อ้าว
ทักกูเหรอ
อ้าว อ้าว
ทักกูทักกูลุงเหรอ
อ้าว อ้าว เกตเตือน
ไอ้เกสมึงกดเรียกเคสดิ มึงกดเขาพูดมาดิเขาพูดไม่ได้หรอ ที่นี่พูดไม่ได้แล้วหรอ <laughs> โอเคมึงกดเคสไปเลยยืมตัวยืมตัวหน่อยยืมตัวหน่อยกูอยากรู้ประสิทธิภาพแก๊งมึงว่ะ <laughs> มึงว่าแก๊งมึงจะช่วยได้ป่ะ <laughs> ลวด ไอ้ลวดมาแล้ว ไอ้ลวดมา ไอ้ลวดงงเลยประกาศจับใครวะเนี่ยไอ้เหี้ยใครอุ้มอยู่เนี่ย เหี้ยตำรวจถอยหลังมาแล้วอย่าขวางกู ตำรวจมา ตำรวจมาแล้วไอ้ลวดเห็นกู ไอ้ลวดเห็นกู โอ้โหโคตรแรงไอ้เหี้ย เหี้ยเบนซ์มันขนาดนี้แล้วเหรอดูดิเบนซ์แบบแรงชิบหายเลยสัส หลุดแล้วจ้า เอ้า ไอ้เหี้ย เอาหลุดคล้อง ไอ้เหี้ย อย่า
ตกไม่ได้
ไอ้เกตโดนนี่หว่า
ไป
เฮ้ยไม่ใช่ตุ่มอุ้มได้วะ
ใครวะ
วันนี้
ไอ้เหี้ย
ใส่ไม่ใส่สูทไปบ้าน
กูรู้แล้ว
แจ็คนั่งกี่คนอ่ะพาฝากไอ้กลับหน่อยแจ็คศพหาย ศพขอบอต้อง กลับมา
แล้วคนอุ้มใครวะพี่
ไอ้ลุง มันเรียกผมลุงครับผมเลยต้องอุ้มมัน
ทำไมอ่ะทำไมเรียกลุงไม่ได้
มันดูหมิ่นผมอ่ะผมไม่ชอบให้ใครเรียกลุงผมยังหนุ่มยังแน่นมันมาเรียกลุงอย่างนี้ได้ไงผมไม่ชอบอ่ะ
เป็นถ้าตำรวจตื่นตระหนกเลยอ่ะ ดีก็อุ้ม
มันมีเจลแบบไม่ขึ้นชื่อไหมอ่ะ
ไม่มีครับ
ดีแล้ว
โอ้โหมีปูนสายไฟได้ไปหลางขอแล้วกัน
ไอ้เหี้ยเท่าไหร่
สายไฟเลย
อ๋อเอาไปเลยครับมันเรียกผมลุงอ่ะผมไม่ชอบหน้ามันอ่ะ
ถ้าเสียเหมือนลุงจริงอ่ะครับ
ไม่ได้เหมือนตรงไหนเป็นหนุ่มมันแน่น
เหมือนจริงครับ
เขาดูหมิ่นผมไง
พี่บัตรอันเจลนะจะโดน10,000 40 นาทีนะครับ
ลุงก็แก่แล้วเนี่ย
40เลยเหรอ
ใช่คุณไม่มีบัตรอันเจลอ่ะเนี่ยผมไม่เห็นบัตรอันเจลเลย
ผมประกันตัว
กันตัวไม่ได้ในเคสอุ้ม
ใช่ใช่
แต่คนเข้าคุกไปแล้ว
งั้นรอแป๊บนึงผมเสกแป๊บนึง กูได้ผมเสกไหม
นั่นไปเถอะนั่นไปเถอะนั่นไปเถอะ
เอาผมไปใส่คุก
ไม่ถ้าจะขนาดนี้ไม่ต้องเสกหรอกมั้ง
เฮ้ยเอาผมไปใส่คุกเอาผมไปใส่คุก
ว่ามีแผนร้ายเนี่ย
เอาคุกแบบไม่เกี่ยวมันยังไม่รู้ว่าผมเป็นใครอย่าเปิดให้มันนะ
ถ้าจะเสกขนาดนี้ไม่ต้องอันเจลหรอกเดี๋ยวเจลไปก็
ใส่บินมาใส่บินมาใส่บินมา
ใส่บิน
ใส่บินมา
ใส่100,000ได้ไหม
มึงก็เวอร์ไปซอด ผมไปทำงาน ผมขอไปทำงานก่อนนะครับ เอาวอขับรถอะไรอ่ะ
ขับมาแต่ง ดูจอสคอร์
ถ้าเป็นตำรวจเกียร์คิดว่าประชาชนด่าไหมเป็นตำรวจเกียร์ได้ปะ
อย่าหาทำ
โอ้ยแจ็ค
อีตำรวจ
ด่าตำรวจแน่เลยวะ ไทยอามขี้ร้องแกล้งจนไทยอาดีกว่า
ไปไหน ตำรวจจะไม่หัวล้าน
บอกว่าเราหัวล้านอ่ะ
เอามันนิ่งเลยนิ่งเลย
ใครอ่ะ
เนี่ย พี่ตาม ตาม
ขี่รถตาม
ฮัลโหล รู้จักจะไหม
เฮ้ยมันขี่อะไรตามเลยดูดิ ไอ้นักเลงจัดอ่ะนักเลงจัดเลยนะอา เออนักเลงใหญ่เลยดูดิ เฮ้ย ดื้อด้วยกู เฮ้ย ไอ้เหี้ยเลยเอา ไอ้เอาแล้วรถตำรวจ อ้าว
ใส่ไม่ได้
รอดเว้ยแอบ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  เก็บรถเก็บรถบอกมาเก็บรถบอกมา
ขอพูได้ไหมวันเนี้ยขอพูได้เปล่า
ได้ได้ได้เดี๋ยวไปจีบหนุ่ม <laughs> เฮ้ยกูมาทดสอบสังคมดีกว่าไอ้สัตว์ถ้าสมมติว่าเราอ่ะเดินอย่างเงี้ยไปกาลาดอ่ะเป็นผู้หญิงอ่ะจะมีคนรับปะมึงว่าเห็นแบบตำรวจหญิงไอ้เหี้ยตำรวจหญิงขาอ่อนเดินกลับเดินแบบไปกาลาดจะมีคนรับปะ เรามาลองดูกันดิ <laughs> ว่าจะมีคนมารับเราปะทุกคนตำรวจหญิงโอ้โหนักเรียนตำรวจหญิงโอ้ยสาวสวยสาวสวยดูสาวสวยนี่ใส่แว่นผมยาวโอ้น่ารักเดินกลับกะลาดนี่อยู่กลางถนนเลยด้วยไอ้แค่ประเทศเนี่ยมันจะมีคนมารับบ้างไหม โอ้ยนรกจริง GTB นี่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 หนุ่มหนุ่ม หนุ่มมาคนเดียวอ้าวเฮียมาสองว่ะมึงไม่สนใจที่จะแบบแลหญิงเลยเหรอวะเฮียนรกจริงๆเลยวะกูเดินกลับวะ เออ เออ
ตายนะตาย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  เออยา อายา
ไอ้เกดไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์นี่มึงทำร้ายแม้กระทั่งผู้หญิงไอ้เกดไอ้ควายโอ้มึงแบบโอ้ เฮียผู้หญิงมึงก็ไม่เว้นแค่นรกจริงๆเลยว่ะ
ให้โอกาสดีกว่าหมอครับหมอมีคนตายในดอก
ไอ้ควายเฮ้ยทำร้ายแม้กระทั่งผู้หญิงไอ้เกตไทยอา
หมอครับหมอครับชุบหน่อยครับชุบหน่อยครับชุบหน่อยชุบหน่อย
มึงปลุกปีศาจขึ้นมาเองนะมึงปลุกปีศาจขึ้นมาเองนะสัตว์มึงปลุกปีศาจขึ้นมาเองนะ
คุณตำรวจ คนสองเลยเหรอครับ
แน่นอน
จบแล้ว
เฮ้ย <laughs> ว่าไงครับ
จีบได้ไหมอ่ะ
ได้ดิ
น่ารักอ่ะ จีบได้ไหม
จักรจี้จักร
ไอ้เกสจะบอกใครนะไอ้เกสจะบอกใครนะเงียบๆนะเงียบๆนะ เป็นความลับเป็นความลับอย่า
คนไหน เช็ดหมุนเช็ด
ปักโดนหัวเพื่อนตัวเองแตกตาย
ครับพี่หวานจุ้ยยัง
มีแล้วค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
ป้าหนูอยากได้คน
ชอบจังเลยชอบจังเลยอะไรใหญ่ๆนี่ พี่มาตรงนี้ผมเจอเขาเล่นลิ้นพี่ผมเจอเขาเล่นลิ้น
นี่
เลียให้ล้มเลยแล้ว
โอ้โห
เลียให้เสียรักอ่ะ
ถ้าเลียแล้วตัวไม่โกงกระทืบกูเลยนี่
อาเดนสู้ทำแรงสักคนเลยเนี้ย
เย้เจอของจริง
ธรรมดาฮ่าธรรมดาบ้า นี่กูยิงหมดเลยไทยอากูยิงไอ้ดอมดีกว่าไอ้ดอมอยู่ไหนวะ ว้าว อุ้ย เหี้ยกูตายเลยสัตว์โอ้
ทำไรอ่ะ
เนี่ยมีเด็กมาชิบหายแล้ว
ทำไรกันอ่ะ
แอบอยู่ครับ
คุยกันก่อน
หายแล้ว
ไม่เราอยู่คุยกันก่อนไม่คุยกันเลยอ่ะ
ดี
ไม่คุยกันเลยอ่ะมันก็ไม่คุยกันเลยอ่ะ
ไม่แล้วจะตียังไงอ่ะ
พี่ชื่ออะไร
ไม่จะบูทลมยังไงบูท
พี่ชื่ออะไร
ชื่อทาโก้ครับพี่
ทาโก้ หันหน้ามาคุยกันหน่อยดิพี่
พี่เด็กอ่ะ
อ๋อ น่าได้ โอ้ยขอโทษ
เอา
ขอโทษอ่ะเอ้าทำอะไรกันเหรออยู่ตรงนี้ทำอะไรกันอ่ะ
ซักผ้าพี่แป๊บนึงใกล้เสร็จแล้ว
แอบสาวอยู่
ซักผ้าใกล้เสร็จเหรอ
ไม่
เอา
เอ้าเจอกันอีกแล้ว
มาอีกแล้วน่ะ พี่ผมเชื่อไหมตัวพี่ไปถีบเขาเด็ดด่าเห็นป่ะคนใส่โม่งอ่ะพี่ไปถีบเขาเด็ด
ใส่โม่งเหรอเอ้า ด่า
เว
ของซุ้มเลยดีของ
นี่หรอนี่หรอห้าวหรอ แม่งเดียวเมื่อกี้มันถีบเรา เอาแม่งดีเอาแม่งดี ถีบเรา เอาแม่งดีเด็กคนนี้เนี่ย
ข้าไม่ตายเฮ้ย ข้าตายสิข้าตายเลย อ้าวมึงมีคนเดียวเหรอ
เอ้ยเป็นเด็กเล็กห้ามถือปืนนะอุ้ยยิงไม่โดนอ่อนเด็กน้อย
ยิงได้ด้วย
เด็กมือนี่
ผมไปยิงหัวหมาครับ